นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา กุรุสุวิหรติกัมมาสธัมมาน กุรุนังนิคโมตตระโขภควาภิกขุ อามันเตสิภิกขโว พทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงอิธมโวติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ธรรมคำสั่งสอนได้โดยพระองค์เอง แล้วนำสัจธรรมคำสั่งสอนนั้น ออกมาเปิดเผยให้แก่มวลมนุษย์ พุทธบริษัทได้ทราบโดยทั่วกัน ขอความเจริญในธรรมแด่เหล่าโยคีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายทุกๆท่าน วันนี้เป็นโอกาสที่เราได้พบกันวันแรก การฟังธรรมวันนี้ ก็ให้นั่งพับเพียบลงเอามือวางไว้ที่ตัก ตั้งใจฟังเพื่อที่จะได้ประโยชน์จากการฟังบ้าง ไม่มากก็น้อย อันเกี่ยวเนื่อง กับหลักการปฏิบัติ วันนี้ อาตมาภาพได้ยกเอานิเขปบทพจนคาถา ที่องค์พระศาสดาได้ตรัสไว้ครั้งหนึ่ง ในพระสูตร ได้ตรัสกับพระภิกษุทั้งหลาย และผู้ที่ได้ยินได้ฟังเป็นจำนวนมาก ผู้ที่ได้ฟังแล้วจดจำบาทคาถานั้นมาไว้ แล้วมากล่าวอีกครั้งหนึ่ง ให้พวกเราทั้งหลายได้มีโอกาส ที่จะฟังสืบทอดต่อกันมา ท่านได้กล่าวว่าเอวเมสุตังเอกังสมยังภควากุรุสุวิหรติ กัมมัสธัมมสมัง กล่าวถึงว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายได้ฟังอย่างนี้ว่า พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าว ได้ว่าการปฏิบัติธรรมทั้งหลายนั้นที่กล่าวถึงว่าเอตธมโวจะภควาโต อามันเตสิภคโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควา เอตธมโวจะ ถ้ากล่าวเป็นภาษาบาลีดูก่อนอาโว โวโยนันโทดูก่อนอานนท์ เราจะกล่าวถึงเรื่องสติปัฏฐานสูตร สติปัฏฐานสูตรเป็นอย่างไรเล่า สติปัฏฐานสูตรนั้นเราได้กล่าวไว้แล้ว ยังแคว้นกุรุ ยังแคว้นกุรุยังแคว้นกุรุที่เรียกกันว่า สวนอุทยาน สวนอุทยานชื่อว่ากรรมสมาธิหรือกรรมสธัมมัง หรือว่าสวนกรรมสธัมมังหรือกรรมสมาธิที่กล่าวกัน อันเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงแสดงในหัวข้อที่เรียกว่าสติปัฏฐานสูตร และเป็นสูตรที่พระพุทธเจ้านั้นทรงแสดง ไว้อย่างละเอียดชัดเจน เมื่อแสดงสูตรนี้จบลงแล้ว ก็ยังชี้แจงว่าบุคคลผู้ฟังธรรมนี้การนี้ เมื่อฟังธรรมนั้นจบลงก็เกิดดวงตาเห็นธรรม ฉะนั้นบุคคลผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว ได้การเจริญสติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสี่ เมื่อฟังสติปัฏฐานสี่หรือสติปัฏฐานสูตรจบลง ก็เกิดดวงตาเห็นธรรม สติปัฏฐานสูตรเป็นอย่างไรเล่า สติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสี่นั้น มีกล่าวไว้ว่ากาย ยานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พูดของชีวิตทั้งสี่ประการ การเกิดขึ้นของชีวิต การเกิดขึ้นของกาย การเกิดขึ้นของจิตวิญญาณ การตั้งอยู่ของกาย และการตั้งอยู่ของจิตวิญญาณ เป็นอย่างไรล่ะ เป็นอย่างไรเล่าเอตธมโวจะ มีการเกิดขึ้นของกายพร้อมด้วย การประชุมของธาตุสี่ขันธ์ห้า การประชุมของธาตุสี่ขันธ์ห้า ธาตุสี่ขันธ์ห้าคืออะไร ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ นี้คือธาตุทั้งสี่ เรียกกันว่ามหาภูตรูป มหาภูตรูป อันเป็นรูปใหญ่ รูปนี้ เป็น รูปที่แต่ อวัยวะของความเป็นหญิงของความ แต่ใน ของพระสัมพุทธเจ้านั้น ไม่ได้กล่าวในภาวะอิทธิเพศ หรืออิทธิภาวะไม่ได้กล่าวเพียงแต่ว่าเป็นสภาวะของธาตุ เป็นธาตุไม่ได้แยกหญิงแยกชาย เป็นเพียงสภาวะธาตุธาตุใดธาตุหนึ่ง ที่รวมกันเข้าเป็นก้อนธาตุ เป็นก้อนธาตุแล้วมีจิตวิญญาณเข้ามาครอบครอง ที่เรียกกันว่าสังขารที่มีวิญญาณครอง เมื่อสังขารมีวิญญาณครองแล้วก็มีการเจริญพันธุ์ มีการเคลื่อนไหว การเคลื่อนย้ายที่อยู่ นั้นคือภาวะที่ กายหรือธาตุมีวิญญาณครอง เมื่อมีวิญญาณครองเรียกว่ามีหนึ่งชีวิต เรียกว่าเป็นชีวิตหนึ่ง และก็เป็นชีวิตเป็นๆไม่ใช่เป็นชีวิตตาย ชีวิตตายคือชีวิตไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเคลื่อนที่ ไม่มีการเคลื่อนย้ายถ่ายเทออกจากที่เดิม ยังอยู่กับที่เหมือนเดิม นั้นเรียกกันว่าชีวิตตาย ภาวะของสังขาร กายสังขารที่เรียกว่าร่างกาย จิตสังขารที่เรียกว่าจิต สังขารคือจิต ในภาวะที่เราเกิดมา เรียกว่าหนึ่งชีวิต เป็นชีวิตตินทรีย์ เกิดขึ้นมาแล้ว เราดำรงอยู่ด้วยวิธีใด ดำรงอยู่ด้วยวิธีใดและดำเนินไปด้วยวิธีใด แล้วก็จะจบลงอย่างไร ฉะนั้นวันนี้ประเด็นที่จะกล่าว เรื่องของการทำกรรมฐาน กรรมฐานคืออะไร ประเด็นที่หนึ่งกรรมฐานคืออะไร ทำไมจึงต้องทำกรรมฐาน แล้วก็ทำกรรมฐานเพื่ออะไร ประการที่สามทำกรรมฐานเพื่ออะไรประการที่สี่ ทำกรรมฐานโดยวิธีใด ประการที่หนึ่งกรรมฐานคืออะไร กรรมฐานในที่นี้ ก็คือกรรมะ ตัวกอไก่ตัวรอเรือสองตัวตัวมอม้าหนึ่งตัว เรียกว่าการกระทำ เรียกว่าการกระทำธรรมะ กับตัวทออำธรรมทอทหาร สระอาสระอำเรียกว่าธรรม ธรรมตัวนี้แหละเป็นเหตุ ที่ให้เกิดคำว่าธรรมะ ทอธงรอเรือมอม้า เป็นธรรมะเป็นผลของทอทหาร ทอทหารเป็นเหตุให้เกิดทอธง ฉะนั้น กรรมที่กระทำในที่นี้ คือการกระทำกรรมทางจิต หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ทำงานทางจิตใจ งานทางจิตใจทำที่ไหน ทำที่กายยาวานาคืบกว้างศอก กายเป็นสนามของจิต กายเป็นเวทีของจิต เมื่อกายเป็นสนามของจิตกายเป็นเวทีของจิต จิตจะเป็นสภาพอย่างไรก็ตาม กายก็จะแสดงออกตามสภาพของจิตที่ต้องการ บางครั้ง จิตมันอยากจะร้องไห้ มันก็ทำท่าทางของกายจะร้องไห้ ทำหน้าเบ้ๆไว้ ตาแดงๆออกมา บางทีจิตมันร้องไห้ กายก็ร้องไห้ตามจิต น้ำตาไหลออกตาเป็นลักษณะสภาวะของคนร้องไห้ จิตมันเศร้าทุกข์ กายมันก็แสดงลักษณะของความเศร้า ออกมา ทำไมมันจึงแสดงออกมา เพราะกายกับจิตอิงอาศัยกันอยู่ เรียกกันว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเป็นตัวบังคับบัญชา ที่จะทำให้กายเป็นไปตามอารมณ์ของจิต เป็นไปตามสภาพของจิต นั่นคือ อำนาจของจิตที่มี กรรมฐาน คืออะไรคือการทำจิต ให้รู้ฐานที่ตั้ง ฐานที่นั่ง ฐานที่เดินฐานที่นอน นี่คือฐานทางกาย ทำคืออะไรก็คือการทำ ฐานที่นั่ง ฐานที่ยืน ฐานที่นอนฐานที่เดิน ทั้งสี่ฐานนี้ ทำไมจึงต้องรู้ทั้งสี่ฐานทั้งสี่ฐานนี้แหละ เป็นฐานที่เราต้องใช้กับชีวิตประจำวันตลอดชาติ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แม้แต่ไม่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องใช้สี่สถานสี่แบบนี้ ยืนเดินนั่งนอน นี่คือสภาวะทางกายเรียกว่าทำทำไม คราวนี้ ทำทำไมทำเพื่อให้จิตใจสงบ ทำให้เราเกิดสมาธิเกิดสติ และเพื่อให้จิตใจสงบ ทำโดยวิธีใด ทำโดยวิธีสติปัฏฐานสูตร โดยการกำหนดภาวนาว่า พองหนอยุบหนอ พองหนอยุบหนอ นี่คือวิธีหนึ่ง หรือเราจะทำโดยวิธีอื่น พุทโธพุทโธสัมมาอรหังสัมมาอรหัง นั่นคือวิธีทำโดยวิธีต่างๆกัน แล้วถามว่าโดยวิธีต่างๆนี้ทำแล้วได้อะไร ทำแล้วได้อะไร คนมักจะถามกัน คุณไปปฏิบัติกรรมฐานที่ยุพุทธคุณได้อะไร คำถามนี้จะเกิดขึ้น แล้วเราจะตอบอย่างไร เราจะตอบอย่างไร ลองหาคำตอบให้ตัวเอง คุณไปทำกรรมฐานที่ยุพุทธแล้วคุณได้อะไร ได้เงินได้ทองได้ความสุขสบายใจ หรือว่าได้ทำตามที่ใจปรารถนา น่ะต้องหาคำตอบให้ตัวเอง